สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากหมู่บ้านโกวิทธำรงเชียงใหม่ ดินแดนสุดแสนมหัศจรรย์ทางวิทยาศาสตร์ค่ะ
ดิฉันเด็กชายพรพลวงศาเด็กสาวตัวเล็กตัวน้อยน่ารักประจำหมู่บ้านพี่พีค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงหยาดทิพย์ทาร่าเด็กสาวแสนน่ารักนางฟ้าประจำหมู่บ้านแอนนี่ค่ะ ดิฉันเด็กหญิงปรพีแก้วลานเด็กหญิงที่มีหน้าตาสละสวยประจำหมู่บ้านขอบคุณค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนโกวิทธำรงเชียงใหม่
ในวันนี้พวกเราทั้งสามคนจะมานำเสนอการแสดงทางวิทยาศาสตร์ Science Show
ในหัวข้อ
มหัศจรรย์กับวิทยาศาสตร์ค่ะ
ว้ายสัญญาณ
สัญญาณอันตราย
สัญญาณอันตรายของหมู่บ้าน
พวกเราทั้งสามคนจะต้องหาทางช่วยหมู่บ้าน
นั่นสิคะท่านผู้ชมเราจะช่วยหมู่บ้านกันยังไงดีนะ
แอนนี่และข้าวปุ้นอย่ากังวลไปเลยค่ะ เพราะในวันนี้พี่พีได้เตรียมยานมาเพื่อสำหรับอพยพแล้วค่ะ
ยานสำหรับอพยพ
ใช่แล้วค่ะ แอนนี่และข้าวปุ้น วันนี้พี่พีได้เตรียมมาทั้งหมด2ยานค่ะ
งั้นเรารีบไปกันเลยดีกว่าค่ะแอนนี่อยากรีบออกจากหมู่บ้านแล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แอนนี่และข้าวปุ้นอย่าเพิ่งรีบสิคะเราต้องทดสอบยานกันก่อนว่ายานลำไหนสามารถอพยพผู้คนได้ดีที่สุด เราต้องทดสอบนะคะ
ฮะทดสอบยาน
ใช่แล้วค่ะ แอนนี่และข้าวปุ้น และท่านผู้ชมคงจะสงสัยกันใช่ไหมคะว่าเราจะทดสอบกันยังไง ถ้าสงสัยพี่พีจะเข้าสู่รายการ The Driver
แล้วกติกาของรายการล่ะคะพี่พี
ไม่ยากเลยค่ะ รายการ The Driver นั้น ก็คือพี่พีจะให้ท่านผู้กล้า และตัวแทน จะปล่อยยานจากจุดสตาร์ทลงเนินจากนั้นสังเกตดูว่ายานลำไหนสามารถไปไกลที่สุดนั่นเองค่ะ
งั้นแอนนี่ขอเริ่มเป็นคนแรกเลยนะคะรับรองว่ายานของแอนนี่เนี่ยไปได้ไกลกว่ายานอีกลำแน่นอนค่ะ อ้าวทำไมยานของแอนนี่ไปได้แค่นิดเดียวแล้วก็ช้ามากเลยเหรอคะพี่พี
นั่นสิคะแต่เรายังเหลืออีกหนึ่งยาน แต่เราต้องขอเปิดตัวท่านผู้กล้าไปก่อนนะคะ เชิญค่ะ ท่านผู้กล้าคงตื่นเต้นมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยสิคะงั้นนี่ค่ะ แต่อย่าเพิ่งปล่อยนะคะ เราขอนับก่อนนะคะ อันนี้เราพูดเราช่วยกันนับดีกว่าค่ะ
1 2 3ไปเลยค่ะ โอ้ ยานของผู้กล้าซิ่งไปได้ไกลกว่าของแอนนี่อีกเหรอคะเนี่ย แต่เอ๊ะ ยานของพวกเราทั้งสองคนก็มีลักษณะเหมือนกันนะคะ แต่ทำไมลักษณะการเคลื่อนที่ของยานถึงแตกต่างกันล่ะคะ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะแอนนี่ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มอธิบายนั้น เราต้องขอขอบคุณท่านผู้กล้ากันก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แอนนี่และข้าวปุ้นและท่านผู้ชมคงจะสงสัยกันใช่ไหมคะ ถ้าสงสัย วิทยาศาสตร์มีคำตอบ แอนนี่และข้าวปุ้นไหนลองดู ใต้ท้องยานสิคะ
ใต้ท้องยานค่ะนี่มีกระดาษทรายติดอยู่ค่ะ
แต่ใต้ท้องยานของผู้กล้าไม่มีอะไรติดเลยนะคะ
ถูกต้องแล้วนะคะ
แล้วการที่ใต้ท้องยานของแต่ละลำแตกต่างกันส่งผลต่อการเคลื่อนที่ยังไงล่ะหรอคะ
นั่นสิคะเดี๋ยวพี่จะเริ่มอธิบายเลยนะคะ การที่ใต้ท้องยานลักษณะแตกต่างกันส่งผลให้การเคลื่อนที่ของยานแตกต่างกัน พื้นผิวที่มีเรียบ เช่น ไม้หรืออลูมิเนียม จะส่งผลให้การเคลื่อนที่ของยานนั้น ช้าลงและเป็นแรงเสียดทานที่ต้านการไหลลงมามากเองค่ะ ส่วนพื้นผิวที่มีขรุขระเช่นกระดาษทราย จะมีแรงเสียดทานที่มากจึงต้านจึงน้อยจึงไหลจึงต้านการไหลลงมาได้น้อยค่ะ จึงไหลลงมาไม่มากนั่นเองค่ะ
จากกิจกรรมที่พี่พีพูดมาเนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้างล่ะคะข้าวปุ้น
อ๋อ จากการทำกิจกรรมนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของแรงเสียดทานนะคะ อ๋อ มีหลายอย่างเลยค่ะ เช่น เรือโอเวอร์คราฟ ที่เรือนั้นจะใช้แรงเคลื่อนที่โดยการเป่าลมลงไปใต้ท้องเรือ ทำให้เรือนั้นลดแรงเสียดทานและยังเคลื่อนที่ได้ทั้งบนบกและทั้งใต้น้ำเลยค่ะ อย่างต่อไปก็คือกีฬากอล์ฟที่ต้องให้ผู้เล่นนั้น โยนก้อนหิน ไปบนผาน้ำแข็ง และจะมีอีกสองคน ถูพื้นน้ำแข็งให้เรียบเพื่อลดแรงเสียดทาน และทำให้ก้อนหินไปถึงจุดหมายค่ะ
โอ้รายการ The Driver ของพีพีเนี่ยถ้าสนุกและลุ้นไปพร้อมกันเลยนะคะเนี่ย แต่แอนนี่ก็มีกิจกรรมที่จะให้พีพีและข้าวปุ้นทำด้วยเหมือนกันนะคะ ในกิจกรรมของแอนนี่เนี่ยมีชื่อว่าเม็ดโฟม Take Off นะคะ
ดูสิทุกคนขนาดกระเป๋าตังค์ยังตกได้เลย
เห็นไหมล่ะคะ ก็เหมือนตุ๊กตาที่ตกลงสู่พื้น
ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอนนี่จะพามาทำการทดลองกันเลยดีกว่าค่ะ
ว่าแต่แอนนี่คะแล้วอุปกรณ์ของแอนนี่มีอะไรบ้างเหรอคะ
แอนนี่นะคะมีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ 1 เม็ดโฟม 2 ขวดแก้ว โดยขวดจะแบ่งออกเป็น 2 ใบนะคะ ใบที่ 1 เนี่ยจะใส่เม็ดโฟม ส่วนใบที่ 2 เนี่ยจะบรรจุน้ำนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ งั้นเรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกนะคะ แอนนี่จะเอาขวดแก้วทั้งสองใบเนี่ยมา ประกบกันนะคะ และให้ทุกคนนะคะสังเกตดูนะคะว่า มีผลยังไงบ้างนะคะ
ว้าว เห็นไหมล่ะคะ เม็ดโฟมลอยขึ้นอยู่ด้านบนจริงๆด้วย
ที่เป็นแบบนี้ได้นะคะ เพราะว่าวิทยาศาสตร์มีคำตอบ โดยความหนาแน่นนะคะ คือคุณสมบัติของสสาร จากการทดลองนะคะจะ เห็นได้ว่าเม็ดโฟมเนี่ยมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำ เมื่อเรานำขวดน้ำที่บรรจุน้ำแล้ว ขวดที่บรรจุเม็ดโฟมประกบกันจะเห็นได้ว่าน้ำนะคะเคลื่อนที่สู่ด้านล่างและในขณะเดียวกันนะคะ เม็ดโฟมเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ขึ้นสู่ด้านบนแทนนั่นเองค่ะ
แล้วเราจะนำไปประยุกต์ไปใช้ในชีวิตประจำวันยังไงล่ะ
เรานะคะสามารถนำหลักการนี้เนี่ยไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ เราเนี่ยสามารถนำไปทำเป็นแพหรือทำเป็นเรือได้นั่นเองค่ะ
โหโหโห แล้วเราจะใช้ การทดลองนี้ ไปใช้ในหมู่บ้านของเราให้ดีขึ้น งั้นเราไปกันดีกว่าค่ะ
สัญญาณเตือนรอบที่สอง
งั้นเรารีบอพยพผู้คนออกจากหมู่บ้านกันเลยดีกว่าค่ะ
นั่นสิคะ
กิจกรรมทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าถึงจะเป็นรายการ The Driver ของ PP และข้าวปุ้นนะคะ หรือแม้จะเป็นกิจกรรมเม็ดโฟม Take Off ของแอนนี่เนี่ย ก็ล้วนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ที่อยู่รอบตัวเราเลยนะคะ
เพราะวิทยาศาสตร์สร้างความรู้มุ่งสู่ความสำเร็จค่ะ
เพราะวิทยาศาสตร์สร้างชาติสร้างอนาคต
ทันโลกทันวิทย์จุดประกายความคิดพัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์สำหรับวันนี้พวกเรานักเรียนจากโรงเรียนโกวิทธำรงเชียงใหม่ขอขอบคุณค่ะ